นี่เราขึ้นเขามาหนึ่งลูกแล้ว กำลังไต่ขึ้นไปอีก ข้างล่างไม่ใช่มีไม่มีนะ ข้างล่างก็มีบ้านคนและมีถนนเยอะมาก อันนู้นบ้านคนที่เห็นนั่นคือบ้านคน เนี่ยบ้านคน เอ่อ บ้านคนแล้วก็มีรถวิ่ง มีถนนด้วย
Nächster Halt, Laax. Next stop, Laax.
คนสวิตเซอร์แลนด์ ชอบอยู่บนภูเขา ข้างล่างก็เหว เอ่อ เรากำลังจะขึ้นยอดเขาแล้ว ที่เห็นนั่นคือบ้านคนทั้งนั้นเลย แต่ไม่รู้เขาใช้น้ำกันยังไง โอ้โห มีไฟมีถนนสุดยอด โอ้ยสวย ดูดีบ้านคน นี่ถ้าอยู่บนยอดเขาได้ก็คงจะอยู่ โอ้โห นี่เราขึ้นมาบนยอดเขาหนึ่งลูกแล้ว ไม่แน่ใจ อ้ากำลังจะไต่ขึ้นไปอีกแล้ว แต่ต้องใช้ ต้อง อ่ะ นี่บ้านคน เยอะมาก รถไฟกำลังไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป อ้อยอ สวยมาก เหมือนขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์เลย โอ้ สวยจริงๆเลย